ปัญหาและเฉลยวิชาวินัยมุข นักธรรมชั้นโท สอบในสนามหลวง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สรุปทั้งหมดมี สิบข้อ มีเจ็ดข้อ สรุปทั้งหมดเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่ง คำเหล่านี้คือ อัตถกุสิ อาสันทิ สมานาสนิกะ และปวัต และปวัตตมังสะ มีความหมายถึงอะไร จงชี้แจงพอเข้าใจ คำตอบ อัตถกุสิ เป็นชื่อของ กระทุง ในพื้นใจปอน ซึ่งเป็นเส้นขัน ในระหว่าง ดุจรูปขัน นากวาง อัน อาสันทิ เป็นมา รูปสีเหลี่ยม จัตุรัส สำหรับ ใช้นั่ง คนเดียว สมณะ สนิกะ คือภิกษุ ผู้มีพรรษา ไล่ เลี่ยกัน แก่ หรืออ่อนกว่ากัน ไม่ถึงสามพรรษา ปวัตตมังสะ คือเนื้อ ที่ เขาขาเพื่อขายสำหรับคน พื้นเมืองทั่วไป สอง บาตรเป็นบริขาร ดังเดิมของภิกษุ สงฆ์อนุญาตไว้กี่อย่าง คืออะไรบ้าง บาตรที่ เขาหล่อหรือ ปั๊ม ออกมาเป็นบาตรไม่มีรอยประสาน เหมือนบาตรที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ จะใช้ได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ สงฆ์อนุญาตไว้ให้สองชนิดคือ บาตรดินเผา สมดำชนิด หนึ่ง บาตรเล็ก หนึ่ง ใช้ได้ เพราะเทียบกับบาตรดินเผา ที่สงฆ์อนุญาตไว้ให้ใช้ได้ บาตรดินเผา สมดำชนิดนั้น จะ ทำเป็นรอยประสานไม่ได้ จะต้อง ทำทำนองเดียวกันกับบาตรหล่อ หรือปั๊ม ตามกรรมวิธี ของช่าง ที่ให้สำเร็จ เป็นบาตร เมื่อบาตรดินใช้ได้ บาตรเล็กก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน การที่บาตรเล็ก มี การที่บาตรเล็กมีรอยประสานนั้นเป็น ธรรม เป็นกรรมวิธีของช่างทำบาตรไม่ใช่ ข้อห้ามหรือสงฆ์อนุญาตไว้ในวินัย สาม คำว่า ทำวินัยกรรมนั้นคือทำอย่างไร ยกตัวอย่าง คำตอบ คำว่าทำวินัยกรรมนั้นคือ ทำตามพระวินัยอย่างเช่นการแสดงอาบัติเป็นต้น สี่ ภิกษุประพฤติเช่นไรเรียกว่า ทำศรัทธาไทยให้ตกไป ตอบ ภิกษุรับ ภิกษุรับของ ซึ่งเขาถวาย เพื่อเอื้อกุลแก่พระศาสดาและ สงเคราะห์พระสงฆ์แต่ไม่บริโภค แต่ไม่บริโภคขบฉัน กลับนำไปให้แก่คฤหัสถ์เสีย ทำให้ ทำให้ทายกผู้บริจาคเสียศรัทธาอย่างนี้เรียกว่า ทำศรัทธาไทยให้ตกไป เว้นแต่ให้แก่มารดาบิดาท่านอนุญาต เพราะเป็นภาระของภิกษุจะต้องเสีย จะต้องเลี้ยง ข้อที่ห้า การตั้งญัตติกรรมในเวลาทำอุโบสถกรรม มีคำอยู่ มีคำ อยู่คำหนึ่งว่า ปัตตะ ปัตตะ กลัง ซึ่งแปลว่า ความปรางพร้อมในเรื่องนี้ ต้องการ ทราบว่าการทำอย่างไร เรียกว่า ความปรังปรองในที่นี้ ตอบ ความหมายของความปรังปรอม นั้นคือการทำอุโบสถกรรม การทำอุโบสถกรรมนั้น ต้องประกอบด้วยองค์สี่คือวันนั้นเป็นวันอุโบสถที่ยี่สิบที่สิบสี่หรือสิบห้า หรือวันสามัคคี วันใดวันหนึ่งภิกษุมาประชุมครบองค์ประชุมหนึ่งบวก เธอ ไม่ต้อง เธอไม่ต้องสมาคาบัติหนึ่ง บุคคลที่ควรเว้นไม่มีในที่ประชุมหนึ่ง เหล่านี้แหละที่เรียกว่าปัตตะกลังแปลว่าความปรังปรอม หก ท่านว่าภิกษุ ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยอาจารย์ด้วยอาจาระและโคจร ที่เรียกว่า อาจารย์ โคจร สมปะสัม สมปันโน ที่เรียกว่าอาจารย์ โคจรสัมปันโนนั้น มีความประพฤติปฏิบัติอย่างไร ตอบ ภิกษุ ผู้รักษาตัวไม่ให้ต้องอาบัติ โทษ ตั้งแต่อาบัติ ทุลใจ จนถึง ทุพภาสิตเรียกว่า ถึงพรหมด้วยอาจาระ ส่วนภิกษุผู้เขาไปหาใคร หรือจะไปที่ไหน เลือกบุคคลสถานที่ที่สมควร ไปเป็นกิจ จากลักษณะ ในเวลาอันสมควร กลับใน กาลเวลา ประพฤติ ตนไม่ให้เป็นที่รังเกียจของเพื่อน สหธรรมิก เพราะการไปในที่ต่างๆอย่างมี อย่างนี้ เรียกว่า ถึงพร้อมโดยโคจรทั้งสองประการนี้ รวมเรียกว่า อาจารย์ โคจรสัมปันโน ข้อที่เจ็ด การ ทำเรียก การทำเรียกว่า ทำ ทำทำวิญญัตินั้นคือทำอย่างไร ท่านจัดเข้าใน โอปปัตตกิริยาประเภทไหน จงชี้แจงมาดู คำตอบ ที่เรียกว่าทำวิญญาตนั้นคือการออก คือการออกปาก ขอสิ่งของตนของต่อคนไม่ควรขอ เช่น ขอต่อคฤหัสถ์ ผู้ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ ปวารณา ในยามปกติ ที่ไม่ได้ทรงอนุญาตเป็นต้น จัดเข้า ใน โอปัตถกิริยา ประเภท ประเภทอเนสนา